สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้คุณครูปลายฟ้านะคะ จะพาทุกท่านมาแนะนำการใช้รถโดยสารค่ะ ประตูที่1นะคะ ประตูบริเวณด้านหน้าคนขับค่ะ ที่เราใช้ขึ้นลงนะคะ จะมีปุ่มนิรภัยนะคะ ที่ใช้เวลาฉุกเฉินนะคะ เรียกว่าปุ่มฟรีลมค่ะ เราก็จะเปิดขึ้นแล้วก็หมุนทวนตามเข็มนาฬิกานะคะ จะมีเสียงลมออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้ทุกท่านนะคะ รอประมาณ 10 วินาทีนะคะ แล้วก็ผลักประตูด้านหน้าออกได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แล้วก็จะได้เสียงกรึ๊บนะคะ ดันออกไปเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นนะคะ ประตูด้านที่1ของเราค่ะ ทางดับเพลิงภายในรถนะคะ ก็จะมีบริเวณด้านทางขึ้นของรถค่ะ แล้วก็บริเวณนะคะ ชั้นที่1ของรถค่ะ หากทุกท่านเดินมานะคะ ก็จะเห็นถังดับเพลิงนะคะ อยู่ด้านหน้าของรถเลยค่ะ สิ่งที่ทุกท่านเมื่อขึ้นมาบนตัวรถนะคะ ต้องสังเกตเลยคือนะคะ บริเวณที่ท่านนั่งนะคะ มีค้อนทุบกระจกนิรภัยอยู่หรือเปล่านะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ หยิบค้อนนะคะ แล้วก็มาทุบที่กระจกนิรภัยค่ะ โดยทุบบริเวณทั้ง 4 จุดด้วยกันนะคะ บริเวณขอบๆค่ะ ก็ทุบ 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ใช้นะคะ อุปกรณ์ที่มีอยู่อาจจะเป็นกระเป๋าเป้ที่เด็กๆมีนะคะ กระแทกลงไปนะคะ หรืออาจจะใช้เท้าก็ได้ค่ะ ผลักลงไปให้แรงที่สุดค่ะ มีความปลอดภัยด้านต่อไปที่ทุกท่านจะต้องสังเกตเลยนะคะ ก็คือตัวเข็มขัดนิรภัยค่ะ โดยนะคะ เข็มขัดนิรภัยของเราจะมีสลักแล้วก็ตัวล็อกค่ะ วิธีการใส่นะคะก็คือให้เราค่ะตั้งมุมให้พอดีตรงกลางนะคะ อย่าทำเฉียงจนเกินไปมันอาจจะล็อกได้แล้วก็อาจจะถอดไม่ออกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราตั้งบริเวณตรงกลางตรงๆนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไป จะมีเสียงดังกึ๊กแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้ทุกท่านนะคะ ลองขยับดูว่านะคะ แน่นหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่แน่นนะคะ เราก็สามารถถอดออกมาได้ค่ะ และวิธีการถอดสลักนะคะ หรือว่าเข็มขัดนิรภัยนี้ออกนะคะ ให้เรากดปุ่มสีแดงค่ะ ค่ะ แล้วก็สลักกับตัวล็อกก็จะเด้งออกมาค่ะ ส่วนด้านล่างบัสชั้นหนึ่งของเรานะคะ ก็จะมีถังดับเพลิงอยู่บริเวณนี้ค่ะ แล้วหากเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ เราก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ ประตูฉุกเฉินอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ ก็จะหมุนนะคะ ตามเข็มนาฬิกาเช่นกันกับประตูชั้นที่1นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการเปิดประตูฉุกเฉินชั้น1ค่ะ วิธีการง่ายๆเลยค่ะ ให้เรานะคะตั้งไปตรงๆค่ะ แล้วก็ นะคะผลักลงไปค่ะ แล้วก็ออกได้เลยค่ะ จุดเปิดประตูบันไดกลางด้านนอกนะคะ เอา ไว้ให้บุคคลฉุกเฉินนะคะ ไว้เปิดนะคะ ก็จะมีปุ่มอยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ ให้เรานะคะหมุนตามเข็มนาฬิกาเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ลมก็จะขึ้นรอประมาณ 10 วินาทีค่ะ และประตูฉุกเฉินจะเปิดออกมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูนิ่มนะคะได้นะคะ อยู่ประจำรถคันนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะ ออกเดินทางกันไปที่ค่ายไหนเอ่ย ใครรู้บ้าง ค่ายนวภพนะคะ อยู่ที่จังหวัดอะไรลูก จังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งนะคะระยะทางเนี่ยนะคะ เราจะใช้ระยะทางทั้งหมดประมาณ 150 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณนะคะโอเคเด็กๆคะขั้นแรกเลยเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะคะ อธิบายเกี่ยวกับประตูนะคะ ทุกคนคะประตูทางเข้านะคะ แล้วก็ทางออกที่นักเรียนจะต้องทราบนะคะทางออกและทางเข้าของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 6 ทางนะคะ แต่ทางหลักๆของเราจะมีอยู่2ทางก็คือทางที่นักเรียนขึ้นมาคือทางด้านหน้านะคะ และตรงบริเวณประตูกลางนะคะขออธิบายเลยว่าประตูมีทั้งหมด 6 ด้านคือ ด้านหน้าฝั่งทางขึ้นนะคะ และก็ด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ ตรงกลางค่ะอีกหนึ่งประตูเป็นประตูที่ 3 ค่ะ ประตูที่ 4 เป็นประตูฉุกเฉินค่ะ ประตูฉุกเฉินทางด้านบน และประตูด้านล่างนะคะ เป็นประตูฉุกเฉินทางด้านล่างนะคะ ไว้ใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะคะ และอีกหนึ่งประตูคือประตูทางด้านบนนะคะ จะอยู่บริเวณส่วนด้านบนเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินใดๆนักเรียนสามารถออกประตูด้านบนได้นะคะ โดยการออกแรงนะคะผลักประตูด้านบนออกไปนะคะ บัสหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ ขอความช่วยเหลือค่ะ
เร็ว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 เราวิ่งไปที่อัฒจันทร์เลยนะลูกนะ
ไปค่ะไปค่ะ
ดันเลยดันเลย